องไงที่ว่ามันมีป่านี่ไง
ที่เหลืองแล้ว แล้วก็สูงชะลูดด้วยเนาะ
ใช่ก็ตัดออกแล้วนี่ใบมันเพิ่งสวยนะเนี่ย
อันนี้คือเรียกว่าตัดคุมยอดไปสักรอบหนึ่งนี่ดูใบครับ ใบปึกเลยนี่ชุดนี้ สมบูรณ์แล้ว แล้วก็กิ่งกลางนะกิ่งเริ่มกลางขึ้น
เริ่มสวยขึ้น
นี่มาเลยเลื้อยมานี่เลยจากใบเหลืองๆนะ
ตอนนั้นใบเหลืองเลยนะตอนนี้
อันนี้ค่อยเป็นทรงขึ้นหน่อยส่วนข้างล่างเนี่ยสามารถฉีดเพิ่มได้นะเอา JC Go 1มาฉีดนี่ฝั่งนี้เพราะว่าตอนนี้เราเปิดโล่งแล้ว ตอนนั้นมันคลุม นี่พี่ศศินันฉีดเลย
โอ้ฉีดอย่างนี้เลย
เนี่ยชุดนี้ยังได้อีกสักชั้นนึง1ชั้น2ชั้นเนี่ยได้
ที่
ฉีดรอบได้เลย
แรกมันมีอันนี้ขึ้นนี่ไงอาจารย์ที่ตัดออก
ถ้าข้างล่างไม่เอาแต่ตรงเนี้ยเราฉีดเปิดได้เลย
ไม่ที่แรกมัน็เป็นง่ามเหมือนง่ามนังติ๊กแต่ใหญ่เท่ากันแล้วเอามันออกต้นไงตอนนั้นน่ะเนี่ย
แล้วก อ๋อใช่ใช่ ตอนนั้นที่เป็นง่ามนั่ง เนี่ยเดี๋ยวฉีดเปิดตาเนี่ยออกได้หมดครับออกได้หมดด้านนี้
อันนี้กิ่งมันซ้อนเราไม่ต้องตัดเพราะมันน้อย
มันน้อยเราอนุโลมไว้ก่อน
จะค่อยไปตัดเอาทีหลัง
เนี่ยดูใบ
เริ่มดีขึ้นแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่กลับมาเขียวมันใหญ่ด้วยนะพี่ศศินันดู
ใช่ตอนนั้นมันเล็ก
มันกลับมาใบใหญ่เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย
แต่มันมีลูกนะแต่ว่ามันร่วงหมดแล้ว มันร่วงอันนี้มันตอนนั้น
เอาต้นไว้ก่อนก็ดีแล้วเนี่ย
10 ปีอาจารย์อันนี้ก็10 ปีอันนี้ร่วงหมดเลยเนี่ยเหลือ
นี่ เนี่ยกลับมาชุดใบใหญ่เนี่ยใช้ได้ครับ